สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้มาเจอกับครูตา ในวิชาภาษาไทย ในวิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูตามาพร้อมกับกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์นะคะ ในกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ในวันนี้ ที่คุณครูตามาสอนนักเรียน คุณครูตาจะมาสอนนักเรียนเรื่อง การเปรียบเทียบลักษณะของใบโบกและใบบัว นักเรียนมาดูสิคะว่า ลักษณะของใบโบกและใบบัว มีอะไรบ้าง นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนไปเรียนเรื่อง การเปรียบเทียบลักษณะของใบโบกและใบบัวกันเลยค่ะ ในกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์วันนี้ ที่คุณครูตาสอนนักเรียน คุณครูตาสอนนักเรียนเรื่อง การเปรียบเทียบลักษณะของใบโบก ใบบัวนะคะ นักเรียน นักเรียนมาทบทวนและทำความรู้จักกับใบโบก ใบบัว กันก่อนนะคะ นักเรียน ใบโบกเป็นช้างเพศผู้ ตัวสีฟ้า ใบโบกจะมีกระดึงอยู่ที่คอ ใบโบกจะใช้งวงถือปิ่นโต ใบโบกจะมีอวัยวะก็คือ ตา หู หาง ขา งวง หา นะคะ ส่วนใบบัว ใบบัวเป็นช้างเพศเมีย ตัวสีส้ม ใบบัวจะมีกระพรวนอยู่ที่คอ ใบบัวจะใช้งวงถือกระเป๋า ใบบัวจะมีอวัยวะก็คือ ตา หู หาง ขา และงวงนะคะนักเรียน นักเรียนมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบลักษณะของใบโบก ใบบัว กันก่อนนะคะนักเรียน ใบโบกกับใบบัวมีลักษณะที่เหมือนกันดังนี้นะคะนักเรียน ใบโบกและใบบัวมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือ แต่คุณครูจะให้นักเรียนช่วยคุณครูคิดสิคะว่าใบโบกกับใบบัวมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ ใบโบกและใบบัวมีลักษณะที่เหมือนกันได้แก่ ตา หู หาง ขา และงวงที่เหมือนกันนะคะนักเรียน ส่วนที่ใบโบกและใบบัวมีลักษณะที่แตกต่างกัน นั่นก็คือ เหมือนเดิมนะคะนักเรียน นักเรียนช่วยคุณครูคิดหาคำตอบ คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ส่วนที่ใบโบกกับใบบัวมีลักษณะที่แตกต่างกัน นั่นก็คือ ใบโบก ตัวสีฟ้า ใบบัว ตัวสีส้ม ใบโบก มีกระดึงอยู่ที่คอ ใบบัว มีกระพรวนอยู่ที่คอ ใบโบก มีงา ใบบัว ไม่มีงา ใบโบกจะมีนิสัยเป็นผู้นำ ร่างกายแข็งแรง ใบบัวจะมีนิสัยเป็นผู้ตาม อ่อนโยน ใบโบกเป็นช้างเพศผู้ ใบบัวเป็นช้างเพศเมียนะคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นได้ว่าใบโบกกับใบบัวจะมีลักษณะที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนเข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบลักษณะของใบโบกใบบัวนะคะ
นักเรียนทราบแล้วว่าใบโบก ใบบัว มีลักษณะที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น คุณครูตาก็มีแบบฝึกหัดเรื่องการเปรียบเทียบลักษณะของใบโบก ใบบัว ให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดเรื่องการเปรียบเทียบลักษณะของใบโบกใบบัวกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเลือกคำตอบให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ใบโบกใบบัวมีข้อแตกต่างกันตรงไหน ก เพศ ข หู ค ขา คุณครูจะให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ก เพศนั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่อวัยวะของใบโบกใบบัว ก ขา ข หู ค เขา คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ค เขานั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่ 3 ใบโบกเป็นช้างเพศใด ก เพศผู้ ข เพศเมีย ค ไม่ทราบ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ก เพศผู้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ใบโบกใบบัวเป็นชื่อของอะไร ก แมว ข สุนัข ค ช้าง คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4
5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คอ ช้าง นั่นเองค่ะ นักเรียน มาถึงแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 5 ใบโบกมีสิ่งใดที่ใบบัวไม่มี ก หู ข ขา ค งา คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คอ งา นั่นเองค่ะ นักเรียน จากแบบฝึกหัดที่คุณครูนำมาให้นักเรียนทั้ง 5 ข้อ นักเรียนได้ทราบลักษณะของใบโบก ใบบัว กันทุกคนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น นักเรียนสามารถทบทวนได้จากหนังสือภาษาไทยชุด ภาษาเพื่อชีวิต หรือภาษาพาทีนะคะ นักเรียน
นักเรียนสามารถตอบคำถามจากแบบฝึกหัดที่คุณครูตาให้ได้ทุกคนนะคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นอกจากนี้ครูตาก็มีใบความรู้ ใบกิจกรรม ให้นักเรียนด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกทบทวน จะได้เข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบลักษณะของใบโบก ใบบัวมากขึ้นนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนเข้าใจและสามารถตอบคำถามในใบกิจกรรมที่คุณครูตาให้ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูตาต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย